สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ชาวไร่อ้อยภูเขียวรวมตัวกันนะคะ หรือว่ารวมกลุ่มต้นแบบงดเผาอ้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ที่จังหวัดชัยภูมินะคะ สถานการณ์ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่ประเทศไทยนับเป็นปัญหาชาตินะคะ ถึงระดับโลกที่ทุกคนต้องช่วยกันแก้ไขปัญหา ซึ่งปัญหาที่สำคัญที่ทำให้เกิดฝุ่น PM 2.5 นี้นะคะ ก็คือได้รับผลกระทบต่อตัวมนุษย์ก็คือจากฝีมือมนุษย์เองนั่นค่ะ แล้วก็จากการเผาไม้ตามเทือกเขาต่างๆด้วยนะคะ รวมถึงการเกิดไฟไหม้ตามพื้นที่เกษตรกรรมจำนวนมาก ในช่วงนี้ซึ่งอยู่ในช่วงตัดอ้อยนะคะ ส่งโรงงานหีบอ้อยทำน้ำตาลทราย ที่หลายปีนะคะที่ผ่านมาพื้นที่ผ่านมามักมีการเผาอ้อย เพื่อให้ง่ายก่อการเก็บเกี่ยวค่ะ ใช้เวลารวดเดียวในการเผาก่อนจะตัดส่งโรงงานเข้าหีบอ้อยนะคะ แต่ปัญหาตามมาก็คือการเกิดมลพิษนะคะ ก็คือ PM 2.5 สูงขึ้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพของทุกคนค่ะ ในปี 2568 นี้นะคะ รวมทั้งในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ได้มีการขยายพื้นที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงาน หีบอ้อยตามพื้นที่ต่างๆ ให้มากขึ้น พร้อมออกมาตรการจับจริง ติดคุกจริง ปรับจริงสำหรับผู้ที่ลักลอบเผาหญ้าแห้งนะคะ ตอซังข้าว ไร่อ้อย ซึ่งในปีนี้ทางจังหวัดชัยภูมิในทุกพื้นที่มีการเข้มงวดนะคะ ในทั้ง 16 อำเภอค่ะ ซึ่งมีผู้ที่ถูกจับกุมดำเนินคดีทำให้เกิดไฟป่าไหม้ และก็พื้นที่การเกษตรไปแล้วกว่า 50 คดีนะคะ ผู้ถูกจับกุมดำเนินคดีไปแล้ว 14 รายค่ะ ส่วนที่เหลือก็อยู่ระหว่างการขยายผลดำเนินคดีเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ที่มีพื้นที่ปลูกอ้อยส่งโรงงานหีบอ้อย ในพื้นที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่อนข้างเยอะที่สุดในจังหวัดนะคะ ทางตัวแทนกลุ่มเกษตรกรชาวไร่อ้อยในพื้นที่ จึงร่วมใจกันดำเนินโครงการงดเผาอ้อย แต่ใช้การตัดอ้อยสดส่งโรงงานน้ำตาลแทนนะคะนำร่องขึ้นมาเป็นจุดแรกของชัยภูมิ ที่บริเวณแปลงใหญ่ไร่อ้อยส่งโรงงานในหมู่ 4 ตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ที่จะใช้วิธีการใช้ตัดรถตัดอ้อยสดนะคะ ส่งโรงงานมาต่อเนื่องเกือบ 3 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี 66 ค่ะ โดยการนำรถตัดอ้อยสดเข้ามาช่วยตัดอ้อยในพื้นที่ มีสมาชิกกลุ่มงดเผาอ้อยในปัจจุบันนะคะ 40 รายค่ะ มีพื้นที่กำลังเร่งตัดอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลในปัจจุบันรวมกว่า 1,143 ไร่นะคะ และสิ่งที่สำคัญเลยนะคะที่ทำให้ชาวไร่อ้อยต้องตัดรับอ้อยสดนะคะ ก็คือได้มีรับผลกระทบจากควันไฟไหม้ไร่อ้อยทำให้สุขภาพแย่นะคะ จึงตั้งกลุ่มปลูกอ้อยในแปลงใหญ่ ใช้การตัดอ้อยสดส่งโรงงานน้ำตาลหีบนะคะ ได้ราคาอ้อยสูงสุดในซึ่งปัจจุบันก็ตันละ 1,300 บาทนะคะ และส่วนหนึ่งนะคะยังได้รับการสนับสนุนค่าตัดอ้อยสดจากรัฐบาลอีกตันละ 120 บาท ใบอ้อยแห้งอัดแท่งส่งขายยังมีรายได้เสริมเข้ามาครอบครัวเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะคะทำให้กลุ่มงดเผาอ้อยที่นี่นะคะ มีและก็ตนเองมีรายได้จากการขายอ้อยสดได้มากขึ้น และก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องสูดดมเอาควันไฟทำให้สุขภาพแย่ลงไปอีกด้วยค่ะ